โอ้ยปลาอย่างปลาขาวสองตัวอย่างใหญ่ท่านผู้ชมมานหมานหมาน ดู ปลาขาวโหลงครับ ใส่งามขนาดท่านผู้ชม ดู ลงไปในกระชัง อันนี้เป็นปลาสอยมนนะครับ โอ้หมานขนาดหมานขนาด อีเนอร์อีเนอร์สุดเจ้าเนอร์ โอ้ปลาอย่างปลาขาวโหลง โอ้ตัวอย่างใหญ่ ดิ้นจะไปดิ้นเอาลงมาใจเย็นๆชวิน โย ตัวแต่ตัวว่า ไอ้มุกกำเลยท่านผู้ชม ดูเอิดเนิร์ดไปเนาะ ลงไปในกระชัง กำลังมา <laughs> จะเป็นจะฮือพอหมูเนอร์วันนี้นะ มาแล้ว หมานหมานหมาน ปลาขาวครับท่านผู้ชม ใส่งามๆเลย ประมาณตกแรกของชวินนะครับ นำทุกคนเข้าสู่ชวินยอง Channel เหมือนเดิมนะครับ ยกยอหย่องเย็นปลาหลองนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ประมาณหกโมงกึ่งนะครับ เช้านี้หมอกลงขนาดบานชวิน อากาศเริ่มหนาวนะครับ ชวินมาหย่องเย็นปลานะครับ เดี๋ยวลุ่นกับชวินไปเรื่อยๆนะครับ ชวินกำลังมาถึงนี่นะครับ เช่นเดิมนะครับไม้รองน้ำคีนะครับ กับเจ็ดศอกสองเส้นนะครับวันนี้เช้านี้นะครับ มาแล้ว นี่นะครับ ชวินสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ ช่วงนี้ต่างประเทศอากาศจะเริ่มหนาวแล้วเนาะบางทีก็หิมะตกแล้วนะครับ ทวินขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยเนอะ ปีปีเปื่อนเปื่อนแม่แม่ทั้งหลายนะครับที่อยู่ต่างประเทศนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยเนอะ พี่น้องในไทยก็ รักษาสุขภาพเช่นเดียวกันครับอากาศเปลี่ยนเหมือนกันนะครับเนาะ เป็นหวัดเป็นไอกันนะครับช่วงนี้ เออ ปลาสร้อยครับ ปลาสร้อยน้อย ปลาแปงห้า ปลาขาวป๊อกน้อย โดดไปแล้วอ้อได้อยู่หนึ่งตัว ชวินใส่จำพิษด่าน มันโจยไปหน่อยนะครับ ใส่จำพิษมุมเนาะ โดดสองโตหมานหมานหมาน ตักมา ปลาขาวนะครับท่านผู้ชม สองโตเลยใส่งามๆ สองโตสองโต ปลาสร้อยกับตะเพียนทรายครับ นี่เนาะ สักโต ติดโตหนึ่งเอาตัวใหญ่ก่อนเนาะ ตัวน้อยนั่นติด เดี๋ยวชวินเอาปลาออกก่อนนะครับ ปลาสะเด็ดกับปลานิ่นน้อย นินเล็กนินเล็ก กับสะเด็ดโตหนึ่งสะเด็ดน้อย โดด ขาวหลวงขาวหลวง ขาวปีกแดงครับ ลงไปในกระชัง ใส่ปิ่งเกลือครับท่านผู้ชม มาอยู่ โอ้ยปลาอย่างปลาขาวสองโต อย่างใหญ่ท่านผู้ชมมานหมานหมาน ดู ปลาขาวโหลงครับ ใส่งามขนาดท่านผู้ชม ดู ลงไปในกระชัง อันนี้เป็นปลาสอยมนนะครับ โอ้หมานขนาดหมานขนาด อีเนอร์อีเนอร์สุดเจ้าเนอร์ หนึ่งตัว ปลาขาวเช่นเดิม นี่ ลุ่นไปเรื่อยๆนะครับผม โดดอยู่แต่ตัวน้อย ตัวน้อยก็เอาครับ ช่วงนี้ปลาจะเค็มหน่อยเนาะ ปลาจะหายากหน่อยนะครับ สองตัวครับท่านผู้ชม ตัวนั้นติดบน สายมาบอลงมาอยู่ก้า เหมือนลงมาอยู่ลงมาอยู่ ตะเพียนทรายครับสองตัว ทะลกมา ตะเพียนทรายครับจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง โดด นี่ ปลาขาวป๊อก ขาวปีกแดงแต่เป็นตัวเล็ก เรียกขาวปัก ป๊อกในภาษากำยองก็คือว่าตัวน้อยนะครับ ตัวน้อยตัวเล็กๆนี่เนาะปลาขาวป๊อกนี่ครับ นั่นปลาขาว ตัวดำติ๊กเลยเหรอ เอาลงไปก่อน เนี่ยท่านผู้ชม ใส่ดำติ๊กเลยเออใส่ดำติ๊กเลยวะ ตัวดำติ๊กเลย ดู งามขนาด ขาวป๊อกทำแล้ว มันยกก็มันได้นะครับ คักยกก็คักได้เนาะ โอ้พัสเด็กน้อย ใส่รอบกบครับ นี่ โอ้สองโต ตะเพนทรายกับปลาขาวครับ เออไม่ใจตะเพนทรายดึงสองใหญ่โตน้อยโต ปลาสะเด็ดติดทำแล้วปลาขาวก็ได้หลายตัวเลย ปลาขาวน้อยปลาขาวป๊อก ตักมา อันที่รอดก็รอดไปเอา มาไล่มาไล่มานี่ ปลาสะเด็ดใส่กบครับ ปลาขาวป๊อกปลาขาวน้อยแป้งห้า ทอดกรอบได้หมด ลงไปในกระชัง นี่ ยับเอาเนาะ ดูปลาลิมน้อย ปลาลิมน้อยเจแหละ เออเออ นกกระโชกกล่อง <laughs> ตกไปแล้ว โอ้ปลาอย่างปลาขาวโลง โอ้ตัวอย่างใหญ่ เออเออเออ ดิ้นจะไปดิ้นเอาลงมาใจเย็นๆชวิน โย ตัวแต่ตัวว่า ไอ้มุกกำเลยท่านผู้ชม ดูเอิดเนิร์ดเลยเนาะ ลงไปในกระชัง มาอยู่สองตัวครับ ปลาใส่นวล เออ ตากมากครับ อ๋อใจเย็น มันดิ้น ปลากระจกติดปืนเอาลงไปเอา ลงไปในกระชัง จอม คว้าเคว ห่านคว้าเควแต่ปลาขาว เดี๋ยวกันเนอะ ใจเย็นๆตักมา เดี๋ยวท่านผู้ชมมันจะหันช็อตตักปลา เดี๋ยวจะเม่นแซวให้มั้ง นะครับ ปลาขาวใส่งามเลยขาวปีกแดงครับ มาอยู่กัน ขล่ม <laughs> ขล่มสักกำ แซวไปเฮ โอ้โดดไปเห ยกจ้าไปหน่อยท่านผู้ชม มันเป็นสอยหม่นเนาะมันตึงตันมันนะครับ โอ้คำเซิร์ฟเวอร์ นี่ โดดนู่น ปลาขาวครับท่านผู้ชม อาจจะย้อนแสงไปหน่อยเนาะตะวันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ โดดเข้ามา หนึ่งโตดิดไปเกือบตั้งติดข่าวครับ ปลาขาวใส่งาม โดดสองโต นู่สามโตกันนะผู้ชม เกือบตัน จังหวะมันลงขึ้นมานะครับ ตัวงามๆเลยดูพอเหรอ สามโตกัน ดู ดู งาน โอ้โอ้โอ้สวิงสวิงลุดมือ หนึ่งตัว ติดเดวเดว โอ้ สองสามโตครับ ปลาขาวปลาตะเพียนทราย สามตัว ลงไปในกระชัง โอ้หมานหมาน ตะเพียนทราย โดดหนึ่งโต อยากเอาเนาะ นู่มาแล้วมาแล้วปลาขาว ตักมา ดิ่นดึกดักดึกดักดึกดักเลยดู ลงไปในกระชังต่อ อยู่ตัวจมูฮันเนอร์ หนึ่งโต ยับเอาเนาะ นะครับ นี่ ปลานิลน้อยครับ หนึ่งโต ลงไป ปลาขาวครับลายโตเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวกันเนอะ เอาสวิงก่อนครับ สวิงชวินเอาไว้ข้างหนึ่ง ปลาใส่แอปใส่ทอด ใส่แป้งปลาห้า ลงไป ท่านผู้ชมครับ เริ่มที่จะบล็อกเข้าแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณจะสิบโมงแล้วนะครับ ปลามันบ่ขึ้นบ่ล่องแล้วนะครับเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวชวินจะสรุปผลงานเลยนะครับ ดูจากแสงแดดนะครับ แสงแดดเริ่มจะเต็มลำน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวชวินสรุปผลงานเลยเนาะ มันบ่เข้าแล้วนะครับ มันมีเวลาของมันนะครับเนาะ ปลาล่องปลาขึ้น นี่นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลามืดแรงชวินจะมายกใหม่นะครับ สัก สามสี่ โมงเนาะ แบบนี้นะครับ ยกก็แซวยกก็แซว เป็นชั่วโมงมาแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวชวินสรุปผลงานเลยก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับ สรุปผลงานของชวินนะครับ ในคลิปยกยอเช้านี้นะครับ อาจจะบ่เห็นชัดนะชวิน เดี๋ยวชวินไปสรุปไม้ เออ สรุปผลงานที่บ้านนำกันนะครับ ได้อยู่เนาะ ประมาณสักกิโลปลายนี่ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวสรุปที่บ้านนำกันเนาะ สรุปผลงานของชวินคลิปนี้นะครับ ชวินกลับมาถึงบ้านแล้วเนาะท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ ปลาของชวิน ประมาณสักโลปลายนะครับ ชวินใช้เวลาประมาณสักสามชั่วโมงเนาะท่านผู้ชมเช้านี้นะครับ ก็พอได้กินอยู่เนาะ พอได้กิน พอได้ทอด ตัวน้อยก็เอาแป้งปลาห้านะครับ หรือเอาทอดก็ได้เนาะ อร่อยอยู่นะครับ ปลาขาวนี่เอาปิ้ง ปิ้งกับ กับตำบะกล้วยเตดนะครับ อร่อยนะครับ ปิ้งกับตำส้มตำเนาะ อร่อยล้ำขนาดนะครับ แซ่บๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ที่มาชมคลิปชวินยองถึงตอนนี้นะครับ ชวินอู่ตะกุกตะกัก ท่านผู้ชม ชวินเป็นคนอู่บ่ค่อยเก่งนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังบ่ผ่านกฎเตอก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะครับ ชวินให้กำลังใจเน้อ เข้าไปรับชมนะครับ ชวินก็รับชมเพื่อให้เปิ้นๆได้ผ่านกฎผ่านนี้กันเนาะ นี่นะครับ สู้กันต่อไปเน้อท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่ผ่านกฎแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เก็บเหรียญใน YouTube ไปพร้อมกับชวินเลยเนาะ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ